สวัสดีครับอยู่กับ Monster Hunter Rise นะครับ อยู่กับพี่ Cameraman เออสำหรับวิดีโอนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่เป็น pro player หรือเล่นชำนาญแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นการสู้กับเจ้า Rathalos มังกรไฟ สำหรับใครที่เพิ่งหัดเล่นก็สามารถดูแนวทางการต่อสู้จากคลิปพี่ได้นะครับ อย่าลืมนะครับสำหรับคนที่เล่นจนชำนาญแล้วไม่เหมาะที่จะดูคลิปวิดีโอนี้นะครับผม โอเค เราไปลุยกันเลยดีกว่า ไปกัน Let's go ก่อนก่อนแรกเข้ามาก็ต้องไปเอายาก่อน จุ๊บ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 ไป ลุย ลุยครับผม ภาคนี้ค่อนข้างง่ายนะ เพราะว่าพี่ตั้งปุ่ม Z เป็นนี่ ปึ๊บ แต่ต้องเอาดาวมาก่อน มีปุ่ม Z ปุ่ม X ปุ่ม Q ที่พี่ตั้งเป็นปุ่มกดไว้ เดี๋ยวให้ดู สามารถตั้งตามกันได้เลยนะครับผม จะได้ใช้ skill กันได้อย่างง่ายๆ เดี๋ยวก่อนนะ เข้าไปที่ controller แล้วก็อันนี้นี่ เห็นไหมพี่ตั้งอันนี้เป็น skill Q และอันนี้เป็น X อันนี้เป็น Z ที่เหลือเราจะเป็นการกดด้วยมือด้วยเมาส์ โอเค ไปล่า Rathalos กันเลย Rathalos มาทางนี้ เจอแมลงอะไรก็เก็บไปด้วยนะครับผม มันเพิ่มเลือด เพิ่มพลังโจมตี อันนี้แมลงเพิ่ม โอเค Rathalos อยู่ไหน ไปทางนู้น ภาคนี้ค่อนข้างหา monster ง่ายนะ เมื่อเปรียบกับไอบอล สำหรับพี่ที่เล่นมา วันนี้ monster ขึ้นมาเพียบเลย ให้เราเห็นว่ามีตัวอะไรอยู่ตรงไหน สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นภาคเก่าๆมาก่อนมาเริ่มเล่น ภาคนี้ก็ ศึกษาจากวิดีโอพี่ได้เลยนะครับผม แต่ยังไงก็อันนี้เป็นคลิปแรกที่จะสอนในการต่อสู้อาจจะอธิบายไม่ครบถ้วนยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม เราเจอเจ้า Rathalos แล้วไปไหนวะ อยู่ข้างล่างนี้นี่หว่า <laughs> เอาอยู่ดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปิด skill แรกกระโดดลง นี่ไงเคาน์เตอร์ ไปตอนมันขู่เราสามารถเคาน์เตอร์ได้นะครับผม ได้ damage ฟรี ถ้าเรากดทันนะ rathalos นี่ครับเรากด spacebar โดนก็จะหลบแบบนี้ โอเค จังหวะนี้ถ้าเพื่อนๆไม่สามารถจับจังหวะโจมตีได้ก็วิ่งรอบๆไปก่อนนะครับผมนี่แล้วจังหวะนี้เราก็มาตี ตีสองสามทีแล้วทิ้งห่างครับผม จะสู้ได้ง่ายขึ้น ใช้เทคนิคนี้ได้กับ monster ทุกตัวเลยนะครับผมเนี่ย ตีแต่สำหรับพี่สู้มาเยอะแล้วค่อนข้างรู้ movement ของมันมันจะบิน อาจจะเป็นพ่นไฟหรือตวัด ส่วนใหญ่มันจะบินและตี แต่บางทีพี่ก็หลบไม่ได้นะ อย่างเงี้ยปุ๊บเราก็กด spacebar ไว้ก่อนเลยเมื่อมันโจมตีถ้าเราไม่แน่ใจ เพราะยังไงเราก็จะโดนอยู่แล้วเราหลบดีกว่าเลือดไม่ลดเนี่ยสวนได้ทีนึงกิ้งสวนหนึ่งทีกิ้งเห็นนะ เนี่ยพี่จะตัดหางมันให้ขาดนะครับ นี่ครับผมเนี่ยนะพอมันจะตีเราก็กิ้ง เนี่ยพี่ตั้งไปปุ๊บปุ๊บเนี่ย combo นี้น่าใช้ตลอดนะครับผม พี่ตั้งไว้เป็นปุ่ม X นะ combo นี้ ปุ๊บแล้วก็พี่จะตัดหางมันให้ได้ นี่ครับ บางจังหวะก็หลบไม่ได้เนี่ยอย่างนี้หลบได้นะครับผม เนี่ยปึ๊บ มันจะสะบัดหางเป็นแนวทะแยงไม่ได้ตรงๆเหมือนลาเทียน นี่ครับเราก็ใช้ skill พอมีแมลงเราก็ใช้ skill ปึ๊บ นี่ครับโดนแล้วหนึ่งที จื๊บหลบครับผม พอมันบิน ตอนบินไม่แนะนำให้สู้นะครับผมมันจะ สำหรับผู้เล่นใหม่มันจะดูดูยาก
This is the end!
นี่ปึ๊บเป็นไงครับสวนไป หลบครับ
This one's gonna hit hard!
นี่มันจะตวัดอีกแล้ว อุ้ยอันนี้หลบไม่พ้นหูแรง จืดโอเคเกือบตาย <laughs> มันก็ต้องมีพลาดกันบ้างแหละครับผม มานี่จังหวะนี้เห็นไหม เราโจมตีไม่ได้เราก็วิ่งไปรอบๆครับผม
You're the best, buddy.
เอื้อโดนติดพิษนี่ไงครับจะมีท่านี้ด้วยตอนบินถึงบอกว่าอันตราย ถ้าสมมุติว่าเราล้มอยู่หรือว่าเราเสียจังหวะ เราจะหลบได้ยาก ยังไงก็วิ่งไว้ก่อนนะผม โอเคมันบินละ มันไปแล้วนี่ มา
You ain't getting away!
ถ้าเราไม่สามารถกดหลบได้ทันเราก็ขึ้นหมาสุดที่รักเราเลยนะครับผม ขี่ไปรอบๆสามารถรับดาบได้ ถ้าภาคเก่าๆไม่สามารถรับดาบได้ใช่ไหมนี่ภาคนี้มันสามารถขึ้นหมาแล้วก็รับดาบได้มันทำให้เราเล่นง่ายขึ้น โอเค แล้วเราก็ไปตรงนู้น มันลงไปข้างล่างหรือเปล่า กดชิปทำให้หมาวิ่งเร็ว ตรงไปเลย ภาพ เจอแล้ว อยู่นั่น นี่ครับเคาน์เตอร์เป็นไงครับกด Z เหมือน skill เวลาพี่ตั้งเป็นปุ่ม Q นะมันสามารถหลบการโจมตีได้ คือแต่พี่กดไม่ทันนี่ไงมันจะกดไม่ทันก็มี ปึ๊บปึ๊บหลบ เย้ยหลบครับผม ถ้าหลบแบบนี้ทำให้อุ้ยโดนนิดนึง โอเค หางตัดยากจุง เฮ้ยมันเหนื่อยอะ จัดนี่ ท่านี้จะทำให้เราได้เกรดของดาบด้วยนะครับผม โอ้ยกระเด็น โอ้ยนี่ไง ถ้าหลบถ้าไม่ชัวร์ไงก็กด spacebar ไว้ก่อนนะจังหวะที่มอนโจมตีอย่างเงี้ย แต่ถ้าชัวร์ก็ไม่ต้องกดก็ได้นะ ยังไงพี่ก็จะทำออกมาหลายๆตัวนะครับต่อสู้ให้เพื่อนๆดู movement ของของ monster ที่จะเจอเนี่ย พี่ก็วิ่ง สำหรับเจ้า Rathalos มันจะเป็นวิ่งไถ อ๋อแต่ท่ามันก็เยอะอยู่แหละ พี่ชอบเกมมอนฮันอย่างหนึ่งนะเพราะเวลาเราสู้ไปเรื่อยๆเหมือนเราเก็บประสบการณ์อะ พอเรามาสู้ครั้งหลังๆมันก็จะยิ่งง่ายขึ้นไปเรื่อยๆ ขี่นี่มันขี่ได้แบบนี้โอเค จังหวะขี่นี้เราก็กด spacebar ได้เลยนะครับผม กด spacebar ให้มันวิ่งไป แล้วก็ให้มันชนแบบนี้แล้วก็ spacebar อีก แล้วก็ให้มันชนแบบนี้ แล้วก็ให้มันชนแบบนี้เป็นไงครับมันจะได้ damage เยอะเราก็สามารถที่จะไปโจมตีส่วนหางได้ นี่ โอเคขาดไหม เพื่อลืม อันนี้เหมาะที่จะเป็นใช้ท่า combo counter กลับนะ เพื่อบินไม่ขึ้น นี่เคาน์เตอร์เห็นไหม damage ค่อนข้างแรงนะท่าเคาน์เตอร์ ใช้ใช้แมงมุมสองใช้แมลงสองตัว หลบครับ เพื่อไม่ทันโดนเลย เอาหางขาดแล้วทุกคน โอเค พอเราตั้งใจตัดหางมันแรกๆเนาะ เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งไปเล็งหางมาเลยนะ ถ้ายังไม่ค่อยเข้าใจ movement ของเจ้า Rathalos เพราะว่าจะทำให้เราโจมตีฟรีๆโดนโจมตีจากมันฟรีๆ แต่ถ้าเพื่อนๆเข้าใจ movement มาแล้วก็อันนั้นก็จัดเลยครับผม นี่ครับพี่ก็วิ่ง พี่น่าจะสู้กับเจ้าตัวนี้ตั้งแต่ภาคแรกๆมาประมาณ พี่ว่าอาจจะเกินห้าร้อยอ่ะ <laughs> อาจจะเกินห้าร้อยรอบที่สู้กับเจ้าตัวนี้ เนี่ยเห็นนะพี่ก็จะวิ่ง ตัวเกมมันเซตหมายเลขสองไว้ให้ไหมพอเวลาเรา stamina หมดเราสามารถกินอาหารได้ พี่จะไม่ค่อยใช้ Flash Bomb นะจับเจ้าตัวนี้มัน ไม่อยากทำให้มันร่วงนะล้มแล้ว combo ยาวเลยครับดาบซามูไรสำหรับภาคนี้ดาบซามูไรเล่นง่ายนะครับผม ดาบอื่นไม่รู้นะพี่ไม่พี่ยังไม่ได้ลอง ถ้าเป็นภาค World Iceborne พี่จะเป็น main ดาบใหญ่นะครับผมแต่พอมาเป็นภาคนี้ พี่รู้สึกหลงรักดาบซามูไร
I'm going after it!
เห็นไหมอันนี้หางขาดตรงไหนมันจะมี mark ในแผนที่บอก ง่าย เดี๋ยวเราค่อยรับมีดตอนขี่ม้าเฮ้ยขี่หมา
Yay, material!
<laughs> โอเค เดี๋ยวรับก่อน เอ้าไอ้นั่นหล่นลงมาได้ไง โอเคโอ้ไม่ได้ห่าง ปึ๊บ
Time for some sharpening.
รับมีดครับ มันขึ้นไปข้างบน แล้วเราต้องขึ้นไปทางไหน อันนี้ เก็บแมลง ถูกทางปะเนี่ย ถูกทางไหมครับ ถูก ไปไหนวะนะ อ้าวมีปัญหากับแมลงตัวเล็กๆ <laughs> อุ้ยหลบล่วงไม่เป็นไร โอ้โหดีนะลงมาข้างล่างครับผม <laughs> เป็นไง ตอนนี้ หัวมันแตกแล้วหางขาดเหลือปีก เจ้า Rathalos น่าจะตัดปีกได้ลองลงมา นี่ครับแล้วก็สวนสวน โอเค ปีกแตกข้างแล้ว ดึง แมลงฟันจังหวะนี้ใส่นัวเลยแล้วครับผม ค่อยๆดูไปครับนี่พี่ก็จะวิ่ง ยังไงอยู่ข้างมันปลอดภัยสุดนะครับจังหวะนี้ นี่โอ้จะจังหวะนี้อยู่ข้างๆตีจากด้านข้างจะเล่นง่าย แล้วมันก็ล้ม ก็ใช้คอมโบใหญ่ เพื่อสามารถเลือกใช้การโจมตีได้เลยนะตามถนัด <coughs> อ๋อการโจมตีตอนชักดาบพี่เป็นท่านี้เพราะพี่ไปกดเปลี่ยน skill มานะ ส่วนใหม่ตอนแรกมันจะเป็น เนี่ยปึ๊บพี่จะเป็นฟันสองทีไหม นี่หลบได้ skill นี้สามารถหลบได้ใช้เป็น skill หลบ ปึ๊บนี่ไปหางมันสั้นมันฟาดไม่โดน นี่อันนี้มันไม่โจมตี โอ้ช้า จะเคาน์เตอร์ซะหน่อย damage ออกจะแรงไม่เป็นไร อ้าวปีกหลุดอีกข้างนึง นี่ฟันฟรีครับผมสองที่ โอเค มันน่าจะ ถ้าพ่นไฟอีกแล้วอุ๊ยอันนี้หลบไม่ทันจริงๆ เอาใหม่ไหม กินยาครับผมในวันนี้ เพื่อนๆก็วิ่งทิ้งห่างกินยาถ้าไม่ชัวร์ก็แนะนำให้ขี่หมากินยานะครับผมมันสามารถหลบการโจมตีได้ง่าย ลงมาเอออุ้ยโดนไฟ
I'm bringing the pain!
นี่ สวยครับผม เราต้องไม่ตาย หนียัง หลบหลบ มา ปึ๊บ ลงพื้น ลงพื้นเท่าไหร่ฟันจากด้านข้าง ปึ๊บ หลบไปใต้ท้องก่อน ถ้าจะอยู่ใต้ท้อง ถ้าอันตรายก็น่าจะเป็นท่าบินและ ตะปบ มันจะทำให้เราติดพิษด้วย
Perfect job, as usual.
แต่ท่านี้เราปึ๊บถอย เฮ้ยมีคนติด คุณว่าจะพ่นไฟรัว เฮ้ยพ่นสามทิศทาง โอเค ปึ๊บ นี่ไงจะบิน
This one's gonna hit hard!
อุ้ยมันหนีปะวะนะ โอ้ยเรากิ้งมาผิดทาง โดนจนได้ โอ้ว่าจะไม่ใช้ยาส่วนตัว ไม่เป็นไร น่าจะไม่ต้องใช้ แต่ก็ต้องถือไว้ก่อน เหมือนมันจะหนีแล้วนะ
Where do you think you're going?
จังหวะมันหนีแล้วก็เรียกหมา อ้าว หมาติด <laughs> เราก็เรียกหมาแล้วก็รับมีด
This needs some polish.
เจอแมลงก็เก็บ มันหนีเราแล้วอะ เจอแล้ว <coughs> มันน่าจะเจ็บหนัก เออ นี่ไง
Look at him go!
มี เราสามารถใช้ monster ตัวอื่นในการช่วย อุ้ย มันโดนล่า <laughs> โดนบิด <laughs> โอเค ขี่ได้ปะ หรือว่าตายเลย นี่ไง เราสามารถใช้ monster จาก map ตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวหลักของเราในการช่วย ต่อสู้ได้
Let's go for a run!
กระแทกเป็นร้อยเลยเป็นไง แล้วก็ เฮ้ย ไม่โดน นี่ไง ทำให้ตาย กดคลิกซ้ายคลิกขวาพร้อมกับกระแทก
Learned your lesson?
วิเมื่อกี้ <laughs> ปึ๊บปึ๊บ นี่เราหลบมาด้วยท่านี้ ท่านี้สามารถใช้หลบได้ เก็บของก่อน เก็บของก่อน งกงก <laughs> มา เจ้า Rathalos เอาจริงแล้วนะ
This is the end!
ปึ๊บหลบ คอมโบหนักปึ๊บ หลบครับผังหางมันยาว เก็บมันลงมาแรงภาคนี้เก็บให้หมด เอาเหนื่อย โอ้ยมันขู่ สวยแล้วจังหวะขู่นี้อันตราย กลิ้งไปก่อนแล้วถ้าเราโดนสตันด้วยการขู่ให้กลิ้งไว้ก่อนเลยนะครับ โอเค มาเราทะเลาะ มันพ่นไฟใส่อะไรวะเนี่ยมา เออนะ โอ้ยหลบครับกลิ้งไว้ก่อน cameraman บอกให้กลิ้งไว้ก่อนก็ต้องกลิ้งไว้ก่อน เรียบร้อยฮะเป็นไงครับยากไหม <laughs> ถ้าเพื่อนๆไม่เคยสู้สำหรับมือใหม่ไม่เคยสู้ก็ดู movement ของมันจากคลิปนี้ได้นะ
The perks of the job.
<laughs> มันก็ต้อง สำหรับการสู้ครั้งแรกคนเจอครั้งแรกจะบอกว่ามันยากนะแต่ว่ายังไงก็ลองสู้กับมันไปซ้ำๆเหมือนเป็นการฝึกเราไปในตัว เชื่อเชื่อเชื่อได้เลยว่าน้องๆต้องผ่านแน่ๆเพราะว่าพี่ก็ใช้การสู้ซ้ำเนี่ยแหละ จากเวิร์จากภาคเวิร์ภาคไอบอล คิดสิพี่สู้มานับไม่ถ้วนแล้ว ภาคนี้มันก็เลยง่ายๆ ด้วยการกดของปุ่มด้วยอะไรด้วยทำให้ง่ายเข้าไปใหญ่เลย เห็นไหมไม่ยากไม่ยาก จืดดูสิได้อะไรบ้าง จะทำทำชุดทำชุด Rathalos ได้หรือเปล่า ยังไงถ้าชอบคลิปอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผม ยังไงถ้าอยากให้พี่ลองสู้กับตัวอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับยังไงก็ให้พี่สู้ถึงก่อนนะ <laughs> โอกาสพี่ไม่ค่อยได้เล่นเลยน่าจะได้เล่นแค่เสาร์อาทิตย์สำหรับ Monster Hunter Rise นะครับผมโอเคอันนี้ก็เป็นการสู้กับ Rathalos โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม โชคดีครับผม